สวัสดีครับวันนี้นะครับช่องเกษตรแนวใหม่นะครับไทเกอร์ฟาร์มนะครับจะมานำเสนอ ไก่ซื้อ ดีไหมนะครับ ไก่ซื้อดีไหมก็คือ ไก่ หนุ่มไก่ อายุสามเดือนสี่เดือนนะครับ ไก่ที่มีสายพันธุ์ที่ดี ไก่ที่มีฝีมือดีมีสายพันธุ์ที่ดี มันมีข้อดียังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ กับผมจะมานำมาเล่าว่าข้อดีของไก่ซื้อเป็นยังไงนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ไม่ เปลืองเงินนะครับ ไม่เปลืองเงินยังไงครับ อย่างเช่นปีหนึ่งเราซื้อมา สมมุติว่าห้าตัวอย่างนี้นะครับ ตัวละ สามพัน อย่างนี้ เราก็ลองมาคัดดูว่ามันมีฝีไม้ลายมือดีไหมนะครับ ปีหนึ่งเอาห้าตัวหกตัว ไม่เกินสิบตัวนะครับ เราลองเปรียบเทียบกันดูว่าไก่เลี้ยง ผสมพันธุ์ใส่ล็อก ค่าอาหารค่ายา ค่า โรงเรือนอย่างนี้มันมัน ลองเปรียบเทียบกันดูว่ามันประหยัดกว่ากันไหมสอง เรารู้จักที่มาที่ไปนะครับอย่างเช่นซุ้มฟาร์มดังๆนะครับเอาพ่อตัวนั้นแม่ตัวนี้มาแล้วก็ซื้อมานะครับ ในการถ่ายทอดพันธุกรรมนะครับมันก็ไม่ไม่น่าจะหนีพ่อหนีแม่เท่าไหร่นะครับ ความเสี่ยงก็ไม่มีนะครับเพราะว่าพ่อได้ผ่านไฟ หลักแสนหลักล้านมาแล้วนะครับ ข้อข้อที่สองนะครับข้อที่สาม ข้อที่สามนี่ เอ่อ เราได้ไก่ ตามความต้องการตามความถนัดของตัวเอง เราชอบพม่า ตีหูตีตาเราชอบไก่เชิงตีลำตัวตีหลังอย่างนี้เราสามารถที่จะ control ได้ เราจะไปเลือกซุ้มฟาร์มไหนก็ได้นะครับ ซึ่ง วิธีการต่างๆนี้ เราสามารถที่จะ นำมาเป็นจุดเด่นที่เราสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดได้ เราเลือกมาห้าตัวเก่งสักหนึ่งตัว เลือกมาสิบตัวเก่งสักหนึ่งตัว ก็คุ้มค่าแล้วนะครับ ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องเก่งหมดทุกตัวนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็อยากนำเสนอว่าไก่ซื้อ มีข้อดียังไงนะครับ ก็อยากจะแนะนำอยากจะถ่ายทอดประสบการณ์ให้พี่น้องชาวไก่ชนได้ชมนะครับขอบคุณครับ